Upper Crush สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับอัพนะครับกับรายการ ปัง Upper Crush และ EP นี้นะครับอัพก็จะพาคุณผู้ชมนั้นมาตามติดการถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะครับซึ่งดาราวันนี้โอ้โหกำลังมาแรงในพศนี้มากนั่นก็คือน้องโบเมลดากับเจมส์จี เย่แล้วไปดูกันดีกว่าว่าแฟชั่นเซ็ตวันนี้จะสนุกขนาดไหนไปกันเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็นี่มาคุยกับช่างแต่งหน้า สวัสดีค่ะพี่หัวฮอลลี่หัวนะคะฉายาฮอลลี่หัวสวยปั๊วแน่นอนเอาพี่หัวถามหน่อยค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็
เทรนด์ makeup น้องเจมวันนี้
วันนี้เอาจริงที่ผ่านมาพี่เจมส์ก็จะดูแบบมุ้งมิ้งมาตลอด
อ๋อฮะ
ดูเป็นแบบโอป้าใช่ไหมแต่ด้วยความวันนี้เราอยากได้ดูแบบขรึม
โอป้า ครึม
ดูแบบดูหล่อๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feel เหมือนฟ้าครึ้มฝนตก
อะไรอย่างเงี้ยด้วยความน้องเขาขาวมากแหละ
อะไรอย่างนั้น แล้วก็หล่อมากด้วย
คือแบบ ถูกทำอะไรก็ยังไงมันก็ยังดูหล่อของเขาปกติอะไรเนี่ยใช่พี่ก็เลยแบบแอบแบบว่าแอบทำให้แบบตาเขาดูเข้มๆขึ้นหน่อยนึงใช่คมขึ้นเล็ก
ดีเนาะ ดูคมขึ้น นี่แหละค่ะ trick เทรนแต่งหน้าของพี่หัว
ๆนะฮะ อ่า
เจ้าแม่ฮอลลี่หัวสวยปัวแน่นอน
หล่อปัวก็ด้วยค่ะอ่าค่ะ
ขอบคุณพี่หัวค่ะ สวัสดีค่ะไม่ทางการ
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการ
ยังเป็นทางการ
ครับ
ขอสามคำสำหรับลุคนี้หน่อย
เปรี้ยว ราด เขาบอกมา
อะไรขอสามคำ
ก็เฟียวครับ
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 สามคำ
สามคำอุ้ยครบพอดีเลยอ่ะ
ใช่
ตายละตื่นเต้นมาก ขอบคุณนะคะ
เอามาแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวไปอีกไงเดี๋ยวมาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
อ๋อ มาแบบ มาไวไปไวมากอะ
ต่ออีกนึงมาเรื่อยๆไงช่วงแบบพักเบรกเบื่อๆมาชวนคุยกลัวเหงา
อ๋อโอเค โอเคได้ได้
อันนี้เสร็จละเดี๋ยวกลับมาใหม่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เขาคือรายการแว็บๆใช่ไหมครับ
แบบ
แว็บๆโชว์ สวัสดีครับพบกับรายการแว็บๆโชว์
มาแป๊บ
เป็นรายการที่จะมาสัมภาษณ์ทุกคนแบบแวบๆแวบๆคนละไม่เกินประมาณ7วินาทีแล้วก็ไป
แล้วก็ไป ใช่
ใช่รีบ
รีบรีบจริง
ไปมา
ใช่กลับดีๆนะ
ไปก่อนละแวบแล้วนะเดี๋ยวแวบมาหาใหม่
แวบหนึ่งสองสาม
ซ้ำแวบ
แวบแวบโชว์อีกแล้วเหรอครับ
เออแบบโชว์แบบโชว์
นี่คือไม่ได้แค่แวบแวบโชว์นะครับ แวบแวบถ่ายด้วย
<laughs>
เมื่อกี้แบบกำลังแบบเอ๊ะกำลังเข้าที่เข้าทางแบบโหกำลังแบบมีท่าในหัวเต็มหมดเลยอ้าวได้แล้วนี่
เออเหมือนเขาเอ้ยใจเย็นโอเคไหมดีไหมคนนี้
มันครับผมนี่มัน
ขอสามคำ กับแบบโชว์
เปรี้ยวสุดๆ
ไปก่อนนะ แบบโชว์ เอาแบบโชว์ค่ะฝากถึง
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยครับ
เออ
ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนจะต้องได้เจออะไรใหม่ๆแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอนค่ะ
ใช่
จะรักหรือจะหลงก็มาดูกันนะคะ
ครับ
นิดนึงสิ
ครับ เอานิดนึงเหรอ
เออ
ครับ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์พีเรียดที่ผมคิดว่าเป็นมุมที่เราไม่เคยเล่ามาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นเรื่องของสายมูด้วยเป็นเรื่องของวัยรุ่นสมัยนั้นผมว่ามันมีความบันเทิงเยอะเลยรวมถึงเราสองคนก็
อืม
บันเทิงมาก
ค่อนข้างบันเทิง
บันเทิงโอเค
วันนี้บันเทิงหนักเลย
ฝากรายการ Upper Crush ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ๋อนี่ชื่อ Upper Crush เหรอเนี่ย
Upper Crush รายการชื่ออัปเปอร์คัท
อ๋อแป๊บโจ
แบบโชว์
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ